หนึ่งจุดเก้า L D A สี่ประตูป้ายแดงมือเดียวไม่สามหมื่นโลผ่อน เจ็ดพันป๊อดโคตรหล่อเลยครับผม รีวิวคันนี้ครับ ไม่ต้องพูดเยอะแค่รถ เห็นรถปุ๊บก็จองแล้ว ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ฮะมาพร้อมกับแม็กซิ่งจัดทรงลงล้อครอบเบรก Brembo โอ้โห เลขไมล์สามหมื่นโล พวงมาลัย multifunction จงจงจอจอ ออปชั่นจัดเต็ม โฉมเดียวกับป้ายแดงออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียว ปีแรกผ่อน เจ็ดพัน หลังจากนั้นผ่อนหมื่นกว่าๆฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทยครับผม ดูห้องเครื่อง เอ้าทุกวาดึงแล้ว ทุกวาดึงแล้ว อ่ะ ออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทย แชร์ไปครับวัยรุ่น เอาเบิ้งของเครื่องเนี่ย เบิ้งเราจังแชร์เด้อเอาแชร์แชร์แชร์ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทย เสี่ยยะ